สวัสดีค่ะ ต่อไปนี้นะคะเป็นการทำนายความรักนะคะ ของชาวราศีกรกฎประจำเดือนมีนา 2564 นะคะ ไพ่ตำแหน่งคู่แรกนะคะ แนวโน้มความรักของเจ้าชะตาในเดือนนี้นะคะ จะออกมาในลักษณะที่ความรักยังไม่ได้เป็นความรักแบบ แท้จริงนะคะอาจจะยังเป็นลักษณะเหมือนดูแลเอาใจใส่กันมากกว่านะคะ อาจจะไปแอบรักเพื่อน แอบรักคนที่ อยู่ใน กลุ่มก๊วนเดียวกันนะคะ หรือว่าอยู่ใน สังคมเดียวกัน มีอะไรที่เกี่ยวข้องกันนะคะ แต่ยังเป็นความรักที่ไม่เปิดเผย ยังไม่กล้าแสดงความรักออกไปนะคะ เพราะว่ากลัวความผิดหวังนะคะ หรือว่าคนไปแอบรักคนมีเจ้าของก็ได้นะคะ แต่ลักษณะยังไงก็ตามเนี่ย ยังเป็นคู่ที่ ต่อให้เหมือนยังไม่ได้มีความรักที่ชัดเจนนะคะ ยังไม่เป็นแฟนกันพูดง่ายๆนะคะ แต่ก็จะยังดูแลเอาใจใส่ โดยเฉพาะมาจากตัวเรานะคะ ถึงว่าคนนี้เราอาจจะคิดว่าเขายังมีคู่อยู่ หรือเขาอาจจะยังดูไม่สนใจเรา แต่เราก็พร้อมที่จะดูแลเอาใจใส่เป็นห่วงเป็นใยนะคะ เพราะคุณเนี่ยเวลารักใครแล้วค่อนข้างที่จะเหมือนเป็นห่วงเป็นใยเอื้ออาทรนะคะ คือเขาทุกข์เราทุกข์ด้วย เขาสุขเราสุขด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แนวโน้มไพ่ความรักในเดือนนี้นะคะ ยังไม่สมหวังนะคะ ยังเป็นลักษณะแอบรักแอบชอบนะคะสำหรับคนโสดนะสำหรับคนมีคู่แล้วนะคะ ก็แปลว่าชีวิตคู่ของคุณเนี่ย คุณอาจจะต้องเสียสละดูแลคู่ของเราเยอะนิดนึงนะคะ โดยเราเนี่ยแหละเป็นฝ่ายดูแลเขามากกว่าที่เขาจะดูแลเรานะคะ ต่อไปนะคะ ก็ยังเป็นไพ่ ของการดูแลอยู่นะคะ ทั้งสองใบนี้นะคะดูลักษณะหน้าไพ่ได้นะคะ คุณเนี่ยเป็นคนที่ เวลารักใครอย่างที่บอกค่ะ ค่อนข้างที่ชอบดูแล เทคแคร์เอาใจนะคะ แม้ว่าบางเรื่องบางราวที่เราทำมันอาจจะ ฝืนความรู้สึกนะคะ หรือว่าเป็นสิ่งที่เรารู้สึกอึดอัด แต่เราก็ยินดีเต็มใจที่จะทำให้นะคะ รวมถึงคนที่เขาเข้ามาในชีวิตเราช่วงนี้นะ ถ้าคนโสดนะคะ อยากจะบอกว่าบางทีเขาเข้ามาแบบ แฝงผลประโยชน์ แต่ไม่ร้ายแรงนะคะ เช่นหมายความว่าเขายังต้องพึ่งพิงเรา เขายังจำเป็นที่จะต้องอาศัยเราเนี่ยนะคะ แต่ถามว่ามันยังเป็นความรักแบบหนุ่มสาวไหม เขาเองยังไม่ได้หวังความรักแบบหนุ่มสาวนะคะ มันเป็นไพ่ของ คู่นี้นะคะ ไพ่ใบนี้เนี่ยเป็นไพ่ของคุณตาคุณยายก็จริง แต่มันไม่ได้เป็นไพ่ของความรักโดยตรงนะคะ เป็นไพ่คู่เหมือนกัน แต่ความหมายของไพ่เนี่ยจะออกแนวเหมือนการอาศัยพึ่งพิงกันมากกว่านะคะ ถ้าใครเป็นคนโสดได้ไพ่แบบนี้ขึ้นมาแล้วไพ่ใบอื่นไม่ได้สนับสนุนเกี่ยวกับเรื่องความรักโดยตรงเนี่ยจะออกมาในแนวคือเหมือนกับมาอยู่ร่วมกันทำอะไรบางอย่างร่วมกัน หรือว่าออกในแนวลักษณะมิตรภาพมากกว่านะคะ แต่โดยส่วนตัวคุณเนี่ยจะเป็นเยอะหน่อยนะคะ ไพ่อีกใบหนึ่งไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะว่าไพ่ที่แวดล้อมยังเป็นไพ่ที่ดีอยู่ ก็เหมือนกับว่ายังจำเป็นต้องทำถูกบังคับให้ทำนะคะ หรือเราต้องฝืนความรู้สึกทำนะคะ แต่ก็เต็มใจที่จะทำอีกฝ่ายหนึ่งอาจจะเข้ามาด้วยความต้องการบางอย่างนะคะ แต่ไม่ได้ร้ายแรงนะคะ อย่างที่บอก เช่นว่าเขาอาจจะจำเป็นต้องพึ่งเราอะไรอย่างเงี้ย ลักษณะความรักในช่วงนี้นะคะ ไพ่กุญแจ ที่เป็นรูปหัวใจที่ถูกสะเดาะ ก็เหมือนกับว่าเราได้ปลดล็อกในใจ เราอาจจะรู้สึกว่าแค่ได้รักก็พอแล้วสำหรับเรานะคะ แม้ว่าความหวังกับเรื่องครั้งเนี้ยกับความรักครั้งเนี้ยมันจะยังดูห่างไกล ยังดูเหมือนกับแบบ ยังไม่ใช่ แต่เราก็เต็มใจที่จะรักนะคะ คือหัวใจมันถูกสะเดาะแล้วค่ะ แล้วก็ความคาดหวังอะไรต่างๆ มันก็ยังอยู่ไกลนะคะ ยังไม่เป็นจริงในตอนนี้ แต่ไพ่ใบหนึ่งกาน้ำร้อนเนี่ย มันเป็นไพ่ที่เหมือนถึงอารมณ์ที่รุนแรงนะคะ ก็จะแปลว่าถึงรักครั้งนี้คุณจะทำใจได้ แต่ความรู้สึกอึดอัดหรือความรู้สึก ที่มันฝังอยู่ในใจเนี่ย มันก็ เหมือนกับมันก็มีวันที่จะปะทุขึ้นมานะคะ แต่ถามว่าตอนนี้ปะทุหรือยังยังนะคะ เพราะไพ่ที่แวดล้อมเนี่ยยังอย่างที่บอกว่ายังเต็มใจที่จะทำยังเต็มใจที่จะดูแลอยู่นะคะ ถ้าคนเป็นคู่แล้วก็ใช้ความหมายเดียวกันนะคะ คือเราอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นหน้าที่ มันเป็นสิ่งที่เราต้องทำให้คู่กับคนรักของเรานะคะ โดยเราไม่ได้คาดหวังสิ่งตอบแทนหรอก แต่พอหลายๆอย่างที่เรารู้สึกว่าเราทำให้เยอะๆ เราเป็นฝ่ายกระทำแต่ผู้เดียวเราไม่ได้รับผลกลับมาบ้างเลย ก็อาจจะทำให้เรามีวีดวีดนะคะ หรือว่าอาจจะระเบิดอารมณ์ขึ้นมาเป็นครั้งเป็นคราวเรียกร้อง สิทธิอะไรบางอย่างของเราจากคู่ของเราบ้างนะคะ ตำแหน่งถัดมานะคะ ก็ใจหนักกว่าเงินนะคะ ก็อย่างที่บอกค่ะว่าเจ้าชะตาเนี่ย ทำอะไรด้วยหัวใจนะคะ เต็มใจที่จะช่วยเหลือ เต็มใจที่จะทำให้นะคะ มากกว่าที่จะคาดหวังผลตอบแทนนะคะ ไพ่ใบนี้จะความหมายคล้ายๆกับไพ่ชุดแรกก่อนหน้านี้นะคะ แต่บางครั้งเนี่ยคนเรามันเหนื่อย มันทำให้เยอะๆ มันก็มีงอนมีอะไรบ้าง แต่พออีกฝ่ายหนึ่งเขามาง้อเนี่ย คุณก็โอเคนะคะ กลับไปเหมือนเดิม ไปดูแล ไปทำใจ ก็กลับไปดูแลเอาใจใส่เหมือนเดิมนะคะ ต่อไปไพ่คู่ถัดมานะคะ ไพ่บอกว่าคุณยัง หลีกหนีจากสิ่งที่เป็นไม่ได้หรอก เพราะว่าคุณเป็นคนแบบนี้เองนะคะ ยามงอนมีงอนบ้างนิดหน่อยนะคะ แต่หลายๆครั้งเราเองรู้สึกว่า พอหายงอนแล้วเราก็กลับไปเหมือนเดิม เพราะคุณเนี่ยเป็นคนถ้ามีแฟนนะ จะเป็นคนค่อนข้างติดแฟน ติดคนรักนะคะ งอนได้ไม่นานก็จะกลับไปเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะรอได้ ถือว่าเป็นคู่รักที่ดีนะคะ เราเนี่ยตัวเรานะคะ เขาเนี่ยเป็นยังไงไม่รู้แต่เราเนี่ยเป็นคู่รักที่ดี คืออดทนรอได้นะคะ ยอมทำทุกอย่างให้ได้ มีแค่บางครั้งงอน โวยวายบ้าง ถ้ารู้สึกว่ามันบ่อยเกินไป หรือเราเป็นฝ่ายทำอยู่ผู้เดียวนะคะ รักอย่างนี้เป็นยังไงนะคะ ถ้าดูจากไพ่ก็คือตัวเจ้าชะตาเองเนี่ยจะเป็นผู้เสียสละกับความรักนิดนึงนะคะ คือถ้ามีรักในช่วงนี้ หรือคนที่มีรักอยู่แล้วในช่วงนี้ก็ตามนะคะ คุณจะต้องเป็นฝ่ายดูแลคู่ของเรามากกว่าที่คู่ของเราดูแลเรานะคะ แล้วสำหรับคนโสดถ้าจะมีความรักในช่วงนี้ อาจจะเป็นแนวที่เหมือนกับยังไม่ใช่รักแบบ 100% นะคะ เป็นรักที่เหมือนกับ มันเหมือนคล้ายๆเพื่อน หรือเหมือนกับ คนที่ทำอะไรร่วมกัน ทำให้เราเนี่ย ต้องเข้าไป support หรือเขาเนี่ยต้องเข้ามาเกี่ยวข้องกับเราในช่วงนี้ มันยังไม่ได้เป็นความรักของทั้งสองฝ่ายค่ะ ส่วนใหญ่แล้วมันเป็นความรักมาจากเรามากกว่า ความเอื้ออาทรมากกว่า จะพูดว่าความรักก็ไม่ใช่ทั้งหมดนะคะ ในลักษณะเหมือนความดูแลห่วงใยแต่ไม่คาดหวังนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะของกรกฎ ถือว่าเป็นรักที่เสียสละแล้วกันนะคะ อ๋อและอย่างหนึ่งก็คือใครที่ห่างหายจากความรักเก่าๆไป มีโอกาสที่คนเก่าจะกลับเข้ามานะคะ แล้วก็เราเนี่ยเป็นคนติดแฟนนะคะ อย่างที่ไพ่เห็นติดแฟนติดคนรัก แต่ พอกลับมาดีกันได้สักพักหนึ่ง มันก็จะวนอยู่ลูปเดิมนะคะ คือเราก็จะรู้สึกว่าเราเข้าไปอยู่ใน เหตุการณ์เก่าๆ เหตุการณ์เดิมๆ เราต้องเป็นฝ่ายตามใจ เราต้องเป็นฝ่ายดูแล แล้วคุณก็จะออกอารมณ์เบื่อๆเซ็งๆนะคะ แต่ก็ไม่มีอะไรที่รุนแรงนะคะ เป็นความรักลักษณะเหนื่อยแต่ทนได้นะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ